สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันใน patch note ประจำวันที่ 4 สิงหาคม ปี 2025 ของเกม Blue Archive นะครับ ก็มีกำหนดการออกมาเรียบร้อยแล้วนะสำหรับ patch ในรอบนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ โดยกำหนดการปิดปรับปรุงรอบนี้ก็ปิดวันที่ 5 สิงหานะตอน 9 โมงเช้านะครับ ถึงเวลาบ่าย 2 เวลาไทย โดยเพชรฟ้าชดเชยอยู่ที่ 600 เพชรเลยนะครับรอบนี้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลถ้าเกิดมีการเลื่อนเกิดขึ้น ก็มีการชดเชยเพชรฟ้าเพิ่มเติมอยู่แล้วนะ อ่ะมาดูในส่วนของรายละเอียดคร่าวๆกัน อย่างแรกเลยก็จะมีในเรื่องของอีเวนต์ใหม่นะครับ มารภัยเขย่าโลก เรื่องพิศวงของแพนเค้กนะครับ ที่มาพร้อมกับตู้เพิ่ม rate 2 ตู้ด้วยกันนะ เป็นตัวละครใหม่ทั้งคู่เลยนะครับ เป็นเซนะชุดลำลองกับจูริพาร์ทไทม์นั่นเองถ้าใครอยากได้ก็ไปจับจองกันได้นะครับ ในรอบนี้ เปิดให้หาตัวละคร 2 ตัวนี้ 2 สัปดาห์ด้วยกันนะครับ รวมไปถึงเนื้อเรื่องอีเวนต์ด้วยนะ เล่นได้ 2 สัปดาห์เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมีมินิอีเวนต์ด้วยนะครับ งบการเงินชาเล่กลับมาอีกแล้วนะก็สบายๆกันไป burn energy กันไป burn action point กันไป ต่อไปในส่วนของคอนเทนต์เกมก็มีทั้ง raid boss ศึกทลายพันธะ แล้วก็สอบประมวลเลยนะครับ โดย raid boss รอบนี้ก็เจอกับคุโรคังเงะในเมืองนะครับ อย่าลืมไปเตรียมความพร้อมกันด้วยนะแล้วก็ศึกทลายพันธะเป็นช็อกมานะครับ ที่เจอในเกราะฟ้านะครับ ก็อย่าลืมเตรียมตัว DPS dot ให้ดีๆนะครับ สุดท้ายในส่วนของสอบประมวลก็เป็นสอบคุ้มกันนั่นเองนะก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านล่างกัน เข้าสู่เนื้อหาหลักของ patch note รอบนี้นะครับ เริ่มมาที่นักเรียนใหม่กันก่อนนะ มี 2 ตัวละครด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือเซนะชุดลำลองนั่นเองนะ โดยที่เซนะชุดลำลองนะครับก็เป็น 3 ดาว Striker Healer นะ ตำแหน่ง middle นะครับตรงกลาง โจมตีสีม่วงเกราะสีเหลืองนั่นเอง สกิล EX ก็จะเป็นการฟื้นฟู รักษาให้กับเพื่อนร่วมทีมในรัศมีแบบต่อเนื่องเลย ถ้าใครนึกภาพไม่ออก น้องคืออาซึโกะที่อยู่แนวตรงกลางของทีมนั่นเองทำให้ heal ได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นนะแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าอาซึโกะแน่นอนนะครับ ส่วนสกิลพื้นฐานก็จะเป็นการ buff เรื่องของค่ารักษาแล้วก็ความเร็วโจมตี อันนี้ buff ให้ตัวเองนะย้ำไว้ก่อน buff ให้ตัวเองนะครับ แล้วด้วยความที่ว่าตัวอาวุธประจำตัวของเซนะเนี่ยเป็น Grenade Launcher นะครับสกิลรองก็เลยเป็นการ buff เพิ่มรัศมีการโจมตีให้กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็มีปรับเรื่องของความเสียหายการโจมตีปกติเข้ามาเล็กน้อยนะก็ถือว่าเป็นตัว support healer ที่ค่อนข้างจำเป็นใน raid boss รอบนี้นะ ถ้าเกิดใครที่ต้องการลง Lunatic นะครับก็สามารถเปิดหากันได้ประมาณนี้ ที่สำคัญเลยไม่ใช่ตู้ limited นะหลุดตู้อื่นได้นะครับ จูริก็ด้วยนะโอเค มาพูดถึงจูริพาร์ทไทม์กันบ้างนะครับ จูริพาร์ทไทม์ก็เป็นตัวละคร 3 ดาว striker เป็นแท้งนะครับสำหรับรอบนี้ตำแหน่ง front โจมตีสีฟ้าเกราะสีแดง โดย skill เนี่ยก็จะมีทั้งสร้างความเสียหาย แปะ DPS dot นะครับ แล้วก็มอบเอฟเฟกต์ CC ให้กับตัวศัตรูที่โดนด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันอยู่ใน 1 เป้านะ ก็ทำให้เป็นแท้งที่ค่อนข้างครบเครื่องอยู่พอสมควรนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตัวของ skill พื้นฐานเนี่ยจะมีการ buff เรื่องของอัตราเร่งการฟื้นฟู ใครนึกภาพไม่ออกคล้ายกับเอมิเลยร่างปกติ แต่ไม่ได้ buff ให้ตัวเองอย่างเดียว buff ให้เพื่อนได้นะครับ ก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเด้งเลือดได้ไวขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดไม่มี skill heal ฟื้นฟูแบบต่อเนื่องให้มันก็ไม่ช่วยเหมือนกันนะ ต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สุดท้ายในส่วนของ skill รองที่เป็นจุดเด่นของตัวจูริพาร์ทไทม์ในรอบนี้ก็คือเรื่องของ การโดน CC แล้วฟื้นเลือด มันจะคล้ายๆกับตัวของ ซึคุโยะนะครับ นินจาสายแท้งนะ ก็คือเอฟเฟกต์เดียวกันเลย โดน CC ปุ๊บเด้งเลือดสู้เด้งเลือดสู้ประมาณนั้นนะครับ ประเภทโจมตีกับสีเกราะก็เหมือนกันด้วยนะ ก็ประมาณว่าใครที่ไม่มีซึคุโยะสามารถใช้จูริพาร์ทไทม์แทนที่ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนการเปิดรับก็อย่างที่บอกไปนะว่าอยู่ 2 สัปดาห์ด้วยกันหลังอัปเดต patch นะครับ ก็คือวันที่ 5 สิงหาหลังอัปเดตไปจนถึงวันที่ 19 สิงหาก่อน 9 โมงเช้านั่นเอง ก็มี 2 ตู้เลยนะ เซนาชุดลำลองแล้วก็จูริพาร์ทไทม์นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกไป ไม่ใช่ตู้ limited นะครับ ตู้ทั่วไปนะ 2 ตู้นี้รอหลุดได้นะครับ ต่อไปก็มาพูดถึงเนื้อเรื่องกิจกรรมกันบ้างนะครับ ก็มีเนื้อเรื่องกิจกรรมใหม่นะมหันตภัยเขย่าโลกเรื่องพิศวงของแพนเค้กนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าจูริเนี่ยเป็นนักสรรสร้างแพนจังขึ้นมาแบบ ไม่รู้อะไรก็แพนจังโผล่มาเฉยเลยนะ โอเคสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะเป็นยังไงไปติดตามกันได้นะครับ ก็มีให้เล่น 2 สัปดาห์เหมือนเดิม ก็อยู่คู่กันกับตู้เพิ่ม rate เลยนะครับ 5 สิงหาหลังอัปเดตเซิร์ฟไปจนถึงวันที่ 19 สิงหาก่อน 9 โมงเช้านั่นเองนะ ก็มีด่าน story ให้เล่นเหมือนเดิมนะครับ ด่าน quest ฟาร์มของแลกของร้านค้า ด่าน challenge เหมือนเดิมนะครับ 3 ด่านบวก 1 ด่านพิเศษนะ แล้วก็นักเรียนเอฟเฟกต์พิเศษก็จะเป็นนักเรียนจากเกเฮน่าทั้งหมดเลยนะครับในรอบนี้ ส่วนของร้านค้าก็ตามที่เห็นเน้นไปที่เกเฮน่าเป็นหลักเนาะ ภารกิจตรงนี้เขาเอารูปผิดนะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง Daily นะครับไม่มีรายวันนะ มีแค่ความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นชิวๆสบายๆ แล้วก็สุดท้ายในส่วนของอีเวนต์ก็จะมีจุดแลกของนะครับ ก็เอาของที่ได้จากกิจกรรมนี่แหละ จากการเคลียร์ด่าน quest กิจกรรมนี่แหละ มาหมุนตู้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมแนะนำว่าให้เหมาตู้นะสำหรับคนที่ขาดของนะครับ แล้วรอบนี้ได้เพชรด้วยนะ ก็แนะนำว่า หมุนเยอะๆ แต่รู้สึกว่าพอครบถึงจำนวนที่กำหนดแล้วน่าจะไม่ได้เพชรแล้วมั้ง อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ ก็รอไปเล่นดูนะ ประมาณนี้ แล้วก็อีกหนึ่งอีเวนท์ที่เขาเอาเข้ามาใน patch นี้นะครับก็เป็นมินิอีเวนต์งบการเงินชาเล่กลับมาอีกครั้งนะครับแต่ในส่วนของงบการเงินชาเล่เนี่ยจะเริ่มวันที่ 12 นะก็คือเริ่มสัปดาห์ที่ 2 นะครับไปจนถึงวันที่ 26 สิงหาเลยก็คืออยู่ 2 สัปดาห์นั่นเอง โดยที่อีเวนต์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คือใช้ Action Point ในแต่ละอย่างในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับก็จะได้ตัวของกิจกรรมมาแล้วก็เอาของกิจกรรมเนี่ยมาเล่นในอีเวนต์นี้ซึ่งรอบนี้จะเป็นในส่วนของการจัดการสต็อกหรือการเปิดหาสมบัตินั่นแหละ ประมาณนี้นะครับเปิดให้ครบรูปก็ได้ของรางวัลไปก็หมุนไปเรื่อยๆประมาณนี้ ทีนี้มาพูดถึงคอนเทนต์หลักของเกมกันบ้างนะครับ patch นี้ก็จะมาเจอกับ raid boss นะในส่วนของคุโรคาเงะนะครับซึ่งมีระดับ Lunatic เข้ามาแล้วด้วยนะก็เตรียมความพร้อมกันให้ดีๆถ้าใครอยากจะลองนะครับ เริ่มวันที่ 5 สิงหาหลังอัปเดตเซิร์ฟไปจนถึงวันที่ 12 สิงหาก่อนตี 2นะ แล้วก็ระดับความยาก Insane ถึง Lunatic เนี่ยก็โจมตีเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเนาะแค่เพิ่มระดับความยากเข้ามาเฉยๆต่อไปในส่วนของศึกทลายพันธะนะครับก็มีช็อกมาเข้ามาเป็นเกราะพิเศษนะครับเกราะฟ้า โดยที่ช็อกมาเนี่ยศึกทลายพันธะจะเริ่มวันที่ 6 นะวันพุธนะครับและรอบนี้เนี่ยอยู่แค่ 20 วันเท่านั้นนะไม่ได้อยู่เหมือนกับ 24-25 วันเหมือนรอบก่อนๆรอบนี้คือสั้นลงมานิดนึงนะครับถึงวันที่ 26 สิงหาก่อนตี 2 นั่นเอง ก็ยังคงเหมือนเดิมนะโจมตีเป็นลึกลับหลังจากชั้น 75 ขึ้นไป แล้วก็สุดท้ายในส่วนของสอบประมวลก็เป็นสอบคุ้มกันนะครับในรอบนี้ก็เจอกันในสัปดาห์ที่ 2 นะวันที่ 12 สิงหาตอน 9 โมงเช้านะครับไปจนถึงวันที่ 19 สิงหาก่อนตี 2 นั่นเองนะโดยที่รอบนี้เนี่ยสนามสอบเป็นกลางแจ้งนะครับศัตรูที่เจอก็จะเป็นเกราะพิเศษนะก็คือเกราะฟ้านั่นเองส่วนกฎพิเศษนะครับก็จะมีข้อแรกเลยเมื่อทำการใช้ skill EX ที่มีค่าใช้จ่ายไม่เกิน 2 หรือว่าคือตั้งแต่ 2 ลงไป cost 2 cost 1 cost 0ก็จะทำให้หุ่นล้ำยุคที่เราต้องป้องกันเนี่ยโดนหักเลือดไป 25% นะครับก็ถ้าเกิดเราใช้ 4 skill ก็ หุ่นระเบิดเลยประมาณนั้นนะ ก็ต้องระวังจุดนี้ด้วยนะครับส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือจะเป็นการเพิ่มค่าโจมตีฝ่ายเราตามสัดส่วนของ HP หุ่นล้ำยุคที่มีอยู่ซึ่งหมายความว่ารอบนี้เนี่ยเราจะต้อง เลี้ยง buff ด้วยการเลี้ยงเลือดหุ่นให้อยู่เยอะๆเข้าไว้นะแล้วก็เราเนี่ยจะได้ buff Attack เพิ่มตาม HP ที่หุ่นมีนั่นเอง ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าหุ่นต้องเลือดเยอะอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น Attack เนี่ยสูงแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะไปจัดทีมกันด้วยนะครับ อัปเดตอื่นๆที่นำเข้ามาใน patch รอบนี้นะครับ มาพูดถึงเฟอร์นิเจอร์กันก่อนก็มีอยู่ 2 อย่างด้วยกันที่ได้จากอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะ ก็คือโต๊ะสีขาวพร้อมกล่องยา กับตัวของโต๊ะจิบชาแพนเค้กนั่นเองนะครับ 2 อย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโต๊ะชุดอาหารปีใหม่ อันนี้ได้จากการสร้างนะครับ โดยที่ motion ตอบโต้ของเซนะชุดลำลองกับจูริพาร์ทไทม์ก็ตามที่เห็นเลยนะ โต๊ะสีขาวพร้อมกล่องยากับเซนะนะครับเช็ค สภาพยาอยู่นะ ตรวจสอบคุณภาพยา ส่วนของจูรินี่เสกแพนเค้กเป็นแพนจัง <laughs> เอาจริงๆก็แอบสงสารน้องอยู่นะทำอะไรก็ออกมาเป็นแพนจังตลอดเหลือจะเชื่อ โอเค ในส่วนของการสร้างนะครับ ก็มีการเพิ่มเฟอร์นิเจอร์เข้าไปใน node การสร้างนะ แล้วก็เพิ่มของที่ได้รับจากกล่องเลือกกล่องสุ่มเฟอร์นิเจอร์ตามธีม เพิ่มเข้าไป ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยสามารถเข้ามาดูในอัตราการได้รับการสร้าง Craftable ได้นะครับ หลังอัปเดตเนาะก็เข้ามาดูในฟอรัมได้นะครับ แล้วก็อัปเดตอื่นๆ ก็จะมีพวกฉายา Quality of Life ต่างๆ นะครับ ตรงนี้ขอพูดแบบสรุปคร่าวๆนะ ที่สำคัญเลยเสียงภาษาเกาหลีเพิ่มมาอีกหลายคนเลยนะครับ ใครที่ชอบภาษาเกาหลี สามารถเปลี่ยนไปใช้เกาหลีแบบเต็มสูบได้แล้วนะ คิดว่าน่าจะเอามาค่อนข้างครบแล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของเมนูนักเรียนกับการจัดทีมด่วนเนี่ย ก็จะมีตัวเลือกเพิ่มเติมให้เลือก setting เวลาเรากดหานักเรียนกดจัดทีมด่วนแบบนี้จัดง่ายขึ้นนะครับนะ พวกหน้าการ sorting เรียงลำดับนักเรียนให้เรียงตาม skill EX เลือดอะไรพวกนี้จัดใหม่หมดนะ ก็น่าจะสะดวกมากขึ้นนะครับในการจัดในส่วนนี้ แถบเลื่อนในบางหน้าจอทำเพิ่มขึ้นมาอีกเลื่อนง่ายขึ้นไม่ต้องสไลด์ยาวๆแล้ว มีแก้ไขบั๊กบางอย่างนะ แล้วก็มี เปลี่ยนวิธีการแสดง skill ของบอสในบางส่วน ตรงนี้ก็ต้องไปรอติดตามในเกมเนาะ ในส่วนของคาเฟ่เราสามารถตรวจสอบคาเฟ่ที่เข้าไปเยี่ยมชมได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็คิดว่าน่าจะไปเช็คว่าเขาใส่เฟอร์นิเจอร์อะไรไว้บ้างเนาะ ประมาณนั้น มีปรับเรื่องของวิดีโอใหม่ ฟังก์ชันเรียงหน้าวิดีโอตอนเริ่มเกมประมาณนั้นนะครับ ที่สำคัญอย่างยิ่งเลยที่ผมชอบมากคือเรื่องของฟังก์ชัน skill ใหม่นะ ก็จะเป็นการแสดงสีที่แตกต่างกันตามค่าใช้ skill ที่ใช้ ก็คือเรื่องของการลด cost แล้วก็ skill ที่มีผลเกี่ยวกับการใช้ cost เพิ่มเติม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ทำให้เราสังเกตได้ง่ายขึ้นเนาะว่าตัวนี้ที่เรา buff ไปเนี่ยมี buff ลด cost เหลืออยู่หรือเปล่า แล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของ cost ที่ใช้จ่ายเพิ่มเติมไปไหมนะจะได้กดใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับเผื่อบางคนลืม ไม่ได้ buff อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นหรือ buff หมดไปแล้ว แล้วก็ลืม buff เพิ่มใหม่ ก็อาจจะเสีย damage ในตรงนั้นได้เหมือนกันประมาณนั้นนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการปรับ UI นู่นนี่นั่น เรื่อยเปื่อยนะ มีแก้ไขบางอย่างนะครับ ก็สามารถตรวจสอบในเกมได้ประมาณนี้แล้วกันนะ สุดท้ายในส่วนของแคมเปญนะครับ ก็พ้นคูณ 3 ไปแล้วเนาะ ฉลอง 4 ปี ก็กลับมาที่คูณ 2 เหมือนเดิมนะครับ โดยสัปดาห์แรกก็จะเป็นในส่วนของเข้าคลาส แล้วก็ normal คูณ 2 นะครับ สัปดาห์แรกนะ 5 สิงหาตอนตี 2 ถึง 12 สิงหาก่อนตี 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ขาดของ tier 10 ตอนนี้เริ่มฟาร์มกันได้แล้วนะ แล้วต่อมาในส่วนของ คูณ 2 สัปดาห์ถัดไปก็เป็นคำขอพิเศษนะครับอย่างเดียวเลยนะ 12 สิงหาถึง 19 สิงหาก่อนตี 2 นั่นเอง แล้วก็ปิดท้ายด้วย XP บัญชีคูณ 2 นะครับ เสาร์อาทิตย์เหมือนเดิม ซึ่งจะล้ำไปวันจันทร์ 2 ชั่วโมงนะ สัปดาห์แรกก็จะเป็นวันที่ 9 สิงหาถึง 11 สิงหาก่อนตี 2 นะครับ แล้วก็วันที่ 16 สิงหา ตี 2 ถึง 18 สิงหาก่อนตี 2 นั่นเองนะ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ patch note ในรอบนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการ support ที่ผ่านมา ก็ถือว่าใกล้แล้วอีกนิดนึงก็จะพันแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ในส่วนของ Discord สามารถเข้ามาจอยพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างแล้ว เช่นกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย